K9 Talkative Podcast จับเข่าแล้วเล่าเรื่อง สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน Channel K9Variety ครับ เพลง jingle ขึ้นแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าวันนี้นะครับเราจะมาในคอนเทนต์ของ Podcast จับเข่าแล้วเล่าเรื่องเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับท่านผู้ร่วมรายการหญิง
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับกับเสียงใสๆพร้อมกับเรื่องราวลึกลับนะครับบางตอนก็เป็นเรื่องผีเรื่องหลอนเรื่องอะไรต่างๆแต่วันนี้เนี่ยอาจจะมาแปลกนิดนึง
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะลองเปลี่ยนสายไปสายอื่นดูที่เรียกกันว่าสายมู
สายมู
ค่ะ วันนี้เราจะไปรู้จักคำว่าสายมูกันก่อนว่าสายมูอะมาจากไหน
ครับ อือฮึ
แล้วมีต้นกำเนิดมาจากคำใด
อืม
สายมูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคำย่อมาจากมูเตลู ซึ่งเป็นคำที่ฮิตแล้วก็ติดปากในหมู่วัยรุ่นแล้วก็มาจากดารานักแสดง
ครับ อืม
ก็เลยเรียกติดปากกันมาเป็นว่าสายมู
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยสายมูเนี่ยจะเกิดจากการที่ดาราพวกเนี้ย ใช้ตะกรุดที่เป็นแนวแฟชั่น แล้วก็ความหมายของสายมูเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำต่างๆนะคะแต่ว่าเป็นการที่เราเนี่ยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังไปจนถึงการกระทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับศาสนาแล้วมีผลดีในด้านของจิตใจ
ครับ ครับ อื
นะคะ
มตรงนี้ผมก็เลยขออนุญาตเสริมนิดนึงพอดีไปเจอข้อมูลมา ว่ามูเตลูเนี่ยนะฮะผมไปเจอในสกู๊ปของไทยรัฐออนไลน์นะเขาไปหามาเลยว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันมาจากไหนคือมันมาจากภาพยนตร์สยองขวัญของอินโดนะฮะย้อนไปตั้งแต่นู้นสมัยปีสักประมาณปี22 2122อ่ะนะตอนที่ใครหลายคนยังไม่เกิดนะตอนนั้นมันก็มีคำนี้อยู่ในภาพยนตร์นะฮะชื่อเรื่องเพนังเกาอิมูเตลูเนี่ยคำมูเตลูเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในชื่อภาพยนตร์ด้วยนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง2คนนะที่ชอบผู้ชายหนุ่มคนเดียวกันต่างคนก็เลยต่างใช้มนต์นะฮะตามความเชื่อเนี่ยเพื่อที่จะแบบ ทำให้ผู้ชายคนนี้หลงรักนะแล้วก็มีการท่องคาถาในเรื่องมูเตลูมูเตลูนะฮะก็เลยกลายเป็นประโยคติดปากแต่สมัยนั้นมันยังเข้ามาไม่ถึงบ้านเรานะครับจนกระทั่งผ่านมาตั้งไม่รู้กี่ปีจนมาถึงช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระแสคำนี้มันก็เลยเริ่มมาเป็นที่นิยมแพร่หลายในบ้านเราเหมือนที่ คุณพิธีกรหญิงผมเล่าให้ฟังนะครับนั่นก็คือเรื่องของเป็นความเชื่อในเรื่องโชคใช่ไหมครับสร้อยข้อมือกำไลหินสีหรือว่าอะไรต่างๆมีอะไรอีก
ใช่ใช่ส่วนใหญ่คนที่ชอบสายมูเนี่ยนะคะต้องบอกก่อนว่าจะเป็นคนที่ศรัทธาในเรื่องของการมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองแล้วก็การทำให้มีความสุขแล้วก็เป็นการขอพรจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อได้พรสิ่งนั้นสำเร็จก็จะบูชา
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองอะไปขอไว้
เหมือนกับว่า
นะคะ
ใช้เพื่อประโยชน์กับเราไม่ได้ใช้เพื่อแบบประโยชน์ทางด้านอื่นคือเพื่อโชคลาภ
ใช่ ใช่ เพื่อโชคลาภเอาเรียกง่ายๆว่าเพื่อตนเอง
อย่างนั้นอือฮึ เรื่องความรวยความรักอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ใช่เพราะว่า
ครับ
บอกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์คือฉันไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
อือฮึ อืม
ฉันต้องการแค่ตัวของฉันใช่สมหวังในสิ่งต่างๆนี่ก็คือสายมู
ขอให้สมหวัง ครับ
ที่ทุกคนนิยมที่จะบูชา
ที่กำลังแมสอยู่ในทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปรู้จักสายมูอีกประเภทหนึ่ง
ในมุมของคุณ
ในมุมของดิฉันเอง
ครับ
สายมูที่จะเอามาพูดในวันนี้คือสายมูด้านของขลังเครื่องรางของขลังนะคะ
ประสบการณ์จริงอีกแล้ว ครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังเสือไฟ
หนังเสือไฟ
ใช่แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตะกรุดหนังเสือไฟ
ครับ
หนังเสือไฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คนที่จะได้ยินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนทางเหนือกับทางใต้ ทางเหนือจะเรียกว่าหนังเสือไฟแต่ว่าทางใต้เนี่ยจะเรียกว่าคางคูด
ถ้าเกิดอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับพี่น้องชาวใต้
ค่ะ จริงๆแล้วหนังเสือไฟเนี่ยมาจากเสือชนิดหนึ่งเขาชื่อว่าเสือไฟ
อือฮึ ครับ
เสือไฟเนี่ยจะเป็นเสือที่มีลักษณะตัวค่อนข้างเล็กเขาบอกว่าเหมือนแมวอ่ะ
อืม
เพราะว่าจะเล็กมาก
เหมือนเสือปลาไหม ประมาณนั้นหรือเปล่า
เขาบอกว่าจะเล็กกว่าเสือโคร่งกับเสือดาว
อืม
มีลักษณะตระกูลเดียวกับแมว แต่ว่าอิทธิฤทธิ์มีเยอะกว่าเพราะว่าเสือไฟอ่ะเขาขึ้นชื่อในเรื่องของอิทธิฤทธิ์การหายตัวการล่องหนแล้วก็เสือไฟอ่ะบางทีนะบางที่เขามีความเชื่อว่าถ้าเสือไฟไปอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยสักพักหนึ่งตรงนั้นจะมีไฟไหม้
อื
เพราะว่าความแรงของเสือไฟ
ม
อาจทำให้เกิดไฟไหม้
ก็เลยอาจจะเป็นที่มาของชื่อมันว่าเป็นเสือไฟ
ใช่ ใช่แต่ว่า แต่ละที่ที่มีเสือไฟอยู่ที่นั่นจะอุดมสมบูรณ์เพราะเขาเชื่อกันอีกว่าเสือไฟเนี่ยจะคอยดูแลพี่น้องชาวสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้น คือไม่ให้มีอันตรายใดๆเขาก็เลยมีความเชื่อกันอีกว่า มีกระทั่งสัตว์บางชนิดอะยอมควักหัวใจตัวเองให้เสือไฟกินเพื่อที่จะได้ดูแลคุ้มครองสัตว์แห่งนั้น
อืม ครับ
หรือสถานที่ตรงนั้นสัตว์ป่าผืนนั้นให้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์
นั่นเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาตามความเชื่อ
นะคะ เราต่อกันมาซึ่งเราเองเราก็ไม่รู้หรอกว่าเสือไฟเป็นยังไงแล้วก็ทีนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเราได้โอกาส ครั้งหนึ่งในชีวิตมี2ครั้งที่ได้โอกาส
ได้เป็นเจ้าของ
ใช่ได้เป็นเจ้าของหนังเสือไฟ
เรียกว่า ไอเทมสายมูในตำนานที่หลายคนอยากได้
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าหายากมาก อันที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะนะเสือไฟเนี่ยทุกอย่างที่เป็นของเสือไฟไม่ว่าจะเป็นหางหนังเขี้ยว เส้นขนของเขาทุกอย่างล้วนมีพลังวิเศษ สามารถที่จะมีพลังปกป้องภูตผีปีศาจแล้วก็มีพลังในเชิงเขาเรียกว่าวัตถุนิยมได้ด้วยนะ แต่ว่าที่เราได้มาเนี่ยเป็นหนังเสือไฟขนาด1เซนคูณ1เซน
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆ แล้วได้มาพร้อมกับกรอบ กรอบเนี่ยนะคะ สาเหตุที่ต้องเล่าให้ละเอียดเพราะว่าจะได้รู้ว่าหนังเสือไฟอันเนี้ยอยู่ในไหนเนาะ คือเราจะมีกรอบ กรอบเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงกลม ซึ่งเหมือนหลอดแก้วที่มันเป็นกลมๆอ่ะ
ๆคล้ายๆกับกรอบเลี่ยมพระไหมเป็นกรอบพระไม่ใช่
ไม่ค่ะคือมันจะเป็นทั้งชิ้นเลย อย่างเลี่ยมพระเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกรอบสามารถแกะได้
เหมือนเป็นตลับที่แกะได้
แต่อันเนี้ยแกะไม่ได้เพราะ
อ๋อนึกออกละคล้ายๆกับหลอดเล็กๆที่มันเหมือนหลอดไฟเล็กๆแล้วแบบกลมๆ
ใช่ แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะกลมแบบหยดน้ำแล้วก็หนังเสือไฟอะอยู่ข้างใน
อ๋อ ครับ
มีคุณลุงท่านหนึ่ง เอามาให้ เพราะว่าเรามีลูกเขาก็เลยเอามาให้บอกว่าเออเนี่ยลูกเล็กๆนะ เอาไว้ป้องกันตัวเวลาไปไหนมาไหน เราก็ใส่ให้ลูกทุกวันก็คือเอาใส่เข็มกลัดเนาะติดที่เสื้อให้ลูกมาตลอด แล้วหนังเสือไฟชิ้นนี้ก็อยู่กับเรามานานพอสมควร จนกระทั่งวันหนึ่ง มันมีเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่า หนังเสือไฟเนี่ยมันขลังจริงๆใช่ไหม เพราะว่า เราได้รับมาเขาบอกว่าเขาเชื่อกันมาแบบนั้น เราก็ในเมื่อเขาเชื่อเราก็ไม่ขัดศรัทธา เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เรามาจากทางภาคกลาง เราไม่รู้หรอกว่าปาฏิหาริย์เป็นยังไง
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งแม่เราเกิดไม่สบาย เป็นช่วงเวลา4 ทุ่มสมมุตินะคะ เป็น4 ทุ่มของเมื่อวานนี้
อือหือ
แม่ก็จะมีอาการปวดหัว แล้วก็เหมือนแกจะร้องไห้อะความที่ปวดมากก็ร้องไห้ มันก็เลย ทำให้ตาบวม หน้าบวม
ปวดมากเลยใช่ไหมปวด
ปวดมาก แล้วเราก็แบบไปอยู่โรงพยาบาลกันหมดเนาะ ก็คือไม่รู้ว่าจะทำยังไง ยาเนี่ยก็ให้กินทุกขนาดละ หมอก็ไม่รู้ว่าจะให้ยาอะไรละพอกินครบโดสหมดแล้วก็ต้องให้แม่ทน เราก็รอไปจนถึงเช้าอีกวันหนึ่ง แล้วก็ประมาณ 8-9 โมงเขาก็เริ่มเอาแม่เนี่ยไปตรวจ MRI สมองเพื่อจะดูว่าในสมองมีอะไรบ้างเส้นเลือดเป็นยังไง ทุกอย่างปกติหมดไม่มีอะไรแต่แม่ก็ยังคงร้องไห้แล้วก็ปวดแล้วก็เหมือนพูดเพ้ออะเพ้ออะไรของแกก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่สามารถฟังแบบ ให้เป็นประโยคได้ เราก็แบบ ทำยังไงดีเนาะก็คือ ทุกคนหันมองหน้ากันแต่ไม่รู้จะทำไงให้แต่ยาแก้ปวดแล้วก็ฉีดยาแก้ปวด จนกระทั่งแม่ได้ห้องพิเศษ ย้ายเข้าห้องพิเศษแล้ววันนั้นอ่ะเป็นคืนแรกที่จะต้องนอนห้องพิเศษ เราก็เลยได้รับหน้าที่เพราะเป็นลูกคนโตก็เลยจะต้องเฝ้าอยู่ดูแม่ ว่าคืนนี้นะเลยต้องเป็นคนดูแล้วก็วันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเป็นคนปลอดกับโรงพยาบาล <laughs> เพราะว่าจะกลัวสิ่งในเขาเรียกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นชอบจินตนาการ
ด้วยความที่เป็นมนุษย์ประจุบวกและเข้าไปในถิ่นเขาด้วย
ใช่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าฉันจินตนาการเก่งเหลือเกินทุกวันนี้ก็ยังสงสัยว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจินตนาการภาพขึ้นมาเฉยๆหรือเปล่า แต่วันนั้นรู้สึกเข้มแข็ง เข้มแข็งมากแต่ว่าก็ยังไม่ลืมที่จะ นำหนังเสือไฟเนี่ย ติดตัวไปด้วยเพราะกะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาฉันก็ปลอดภัยรู้สึกว่าศรัทธาอยู่แล้วก็
อือฮึ
พอประมาณสัก4 ทุ่ม เราก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันแม่เรายังปวดอยู่เนาะ เดี๋ยวหนูจะเอาหนังเสือไฟเนี่ยติดไว้ที่เสื้อแม่ละกันแล้วก็ถอดหนังเสือไฟจากที่เสื้อเราเราก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าโปรดคุ้มครองแม่หนูด้วยนะคะแล้วก็เอาไปติดไว้ที่เสื้อแม่แม่ก็ไม่รู้ตัวหรอกเพราะแม่แบบอดโอยอยู่ สักแป๊บหนึ่งเราก็เห็นแม่ค่อยๆเคลิ้มหลับ เราก็ดีใจอย่างน้อยแม่ก็หลับได้ แล้วก็เราก็เหมือนกับสลึมสลือจะหลับเหมือนกัน จนกระทั่งผ่านไปประมาณได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆ ประมาณเที่ยงคืนกว่าเนาะเที่ยงคืนครึ่งเราได้ยินเสียงคนลุกจากเตียงเราอ้าวสะดุ้งแม่จะลงเตียงทำไม แม่ทำท่าลงเตียงแล้วก็ถือถุงน้ำเกลือเองเราบอกแม่แม่จะทำอะไรแม่บอกก็ฉันจะไปห้องน้ำ แม่จะไปได้ยังไงแม่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็เถียงแม่ แม่บอกฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันสบายดี สบายดีได้ยังไงตั้งแต่4 ทุ่ม วันก่อนจนมาถึงตอนนี้ แม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะ แกบอกฉันไม่ได้เป็นอะไร แม่บอกไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็เลยบอกถ้าแม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวหนูพาเข้าก็เลยพาแม่ไปเข้าห้องน้ำ พอมาที่เตียงแม่ก็คุยป้อนหน้าตาที่แบบบวมหรือว่ารู้สึกแห่งการเจ็บปวดอ่ะมันหายไปหมดเลยกลายเป็นแม่ปกติของเราที่คุยกันจ้อเลยอ่ะ
หน้าตาปกติมีสีเลือดมีอะไรเหมือนไม่เป็นอะไรมาก่อนเลย
ใช่ ไม่เป็นไรมาก่อนเลยเขาบอกว่าแล้วแม่ก็ถามว่า
อืม
ฉันเป็นอะไร ฉันรู้ว่าฉันปวดหัวนิดนึงแล้วจากนั้นฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากอ่ะมันเป็นอะไรมากหรอ แม่ก็คือแบบ แม่ก็ตัวแม่งง
เหมือนแกไม่รู้สึกตัวอีกเลยตั้งแต่ที่พาออกมาจากบ้านแล้วแกก็เขาเรียกว่าไงเพ้ออะไรของแกไปโดยที่ไม่รู้สึกตัว
เพ้อ เราก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะแม่ปรากฏว่าเรากับแม่ก็เลยไม่หลับ จนถึง6 โมง เพราะว่าทั้งคู่ก็ต่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใจจริงตอนนั้นน่ะอยากจะโทรบอกทุกคนว่าแม่ปกติแล้วนะ แต่ว่ามันดึกเนาะ จนตอนเช้า6 โมง แม่ ก็ยังไม่ได้หลับหรอกพ่อกับน้องมาเปลี่ยน เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอะกลับบ้านก่อนก็เลยบอกน้องสาวว่าเดี๋ยวช่วย เอาเข็มกลัดที่เสื้อเนี่ยเก็บไว้ให้พี่ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะต้องเปลี่ยนชุดคนไข้ชุดใหม่ น้องก็รับปากเราก็กลับบ้านไปจน9 โมงเราก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเขาเก็บให้เราหรือเปล่าก็เลยโทรไปหาน้องบอกว่าน้องลืม เราก็น้ำตาคลอเบ้าแล้วถ้าลืมอย่างนี้ของของเราจะไปอยู่ที่ไหนก็เลยรีบตรงดิ่งไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ ไปถามที่ห้องข้างหน้าเนาะที่พักว่าเขาเอาชุดเนี่ยคนไข้ไปไว้ไหนเขาบอกว่าตอนนี้เอาไปไว้ที่ศูนย์ศูนย์ก็คือเป็นลักษณะห้องที่ใหญ่มากแล้วก็ มี กองของชุดคนไข้เนี่ยเยอะมากและมีถังสีฟ้าๆที่มีฝาปิดอ่ะ อีกเป็น10ถังเลย แล้วก็จะมีถุงคนไข้อ่ะที่ใส่ถุงไว้อีกต่างหากเราก็เลยขอเขาว่าเนี่ยเราขอเขาไปได้ไหมจริงๆเขาก็จะไม่ให้นะคะเพราะว่ามันเป็นที่ที่มีเชื้อโรคแต่ว่าเราบอกว่าเราขอจริงๆเพราะว่าเป็นของสำคัญกับเราจริงๆกับชีวิตของเราจริงๆเราบอกเขาอย่างนี้เลยเขาก็เลยอนุญาตสมัยนั้นมันยังไม่มีโควิด เราก็ใส่ชุด ที่เขาเรียกว่าอะไรอะชุด
ชุดปลอดเชื้อ
ชุดปลอดเชื้อแล้วเราก็เข้าไปกับพ่อ พอเข้าไปเห็นปุ๊บตกใจ ตกลงฉันจะเลือกถังไหนดี เพราะมันเยอะมาก
มัน เยอะขนาดในหลักร้อยหลัก
ก็กองเป็นภูเขาก็บอกว่าถังอะนะ
คือ มันเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่คือถ้าเดินไปเนี่ยถ้าต้องเลือกทุกถังเนี่ย แล้วถ้าในทุกถังเนี่ยไม่มีแล้วที่กองอีกล่ะแล้วในถุงอีกล่ะ
อารมณ์พอๆกับงมเข็มเลยไหม
งมเข็มคือ
ประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ใช่คือหันมองหน้ากับพ่อบอกพ่องานนี้เราจะงมเข็มไหมเราก็ยังถามพ่อเหมือนกันพ่อบอกเอานะลูกลองดูก็เข้าไปพ่อก็เดินไป
อืม
อีกถังหนึ่ง เรา ภาวนาในใจว่าสาธุขอให้หยิบตัวแรกเป็นเสื้อของแม่เลยนะภาวนาอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็อะไรดลจิตดลใจไม่รู้เดินไปอีกถังหนึ่ง ไม่ไปถังใกล้ๆตัวนะเดินไปอีกถังหนึ่งแล้วก็ หยิบเปิดฝาก่อนเปิดฝา ฝาของเขาฝาเขาเรียกว่าฝาสีเงินเงินอะ เปิดฝาขึ้นมาปั๊บ วางฝาเสร็จหยิบเสื้อขึ้นมา สิ่งที่ประหลาดใจที่สุดก็คือตัวแรกที่หยิบคือเสื้อแม่
ฮะ จริง
ใช่คือตะโกนเรียกพ่อเลยพ่อหนูเจอแล้ว คือทุกคนก็งงอะว่า ทำไมเจอตัวแรกเลยแล้วเขาถามว่าใช่หรอว่าเป็นเสื้อแม่รู้ได้ยังไงแล้วบอกรู้สิเพราะเข็มกลัดติดที่ตัวเสื้อ
โอ้ โอ้โห สุด
เราก็เลยเอาออกมาเราก็รีบปิดฝาเราก็รีบออก คือรีบแกะแล้วก็ เอาเสื้อไว้ในถังเหมือนเดิมเนาะปิดฝาเรียบร้อยเดินออกมาข้างนอกก็ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยปั๊บยังไม่ได้ดูอะไรเพราะว่า ในมืออะกำไว้อยู่
ๆแน่ใจละฉันถือออกมาแล้ว
แน่ใจละฉันถือออกมาจากห้องก่อนเดี๋ยวพลาดทำหล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงเดินออกมาได้ประมาณสักไม่กี่ก้าวอะ เราก็แบมือให้พ่อดูแล้วบอกพ่อได้แล้วได้แล้วก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะ พอหยิบขึ้นมาดูจริงๆหนังเสือไฟหาย
เอา
หายไปได้ยังไงอะไม่มีหนังเสือไฟอยู่ในเนี้ย
เอา
คือเราก็แบบช่วยกันดูนะ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเหมือนหยดน้ำเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีมันไม่สามารถแกะ อะไรได้เลยทางเดียวที่เราจะเอาหนังเสือไฟออกก็คือต้องทุบ
จะเอาหนังเสือไฟออกได้ อืมดูดีแล้วใช่ไหมครับว่าสร้อยหรือว่าล็อกเก็ตที่ออกมาเนี่ยอันเดียวกับของแม่แน่ๆใช่ไหม
ใช่อันเดียวกับของแม่แน่ๆไม่น่าจะใช่ละเพราะว่าตัวเข็มกัดก็ใช่
ไม่มีคนไข้คนอื่นที่แบบลืมอันนี้ไม่ใช่นะ อืมรูปทรงของมันคือรูปทรงนี้เข็มกลัดคือนี้
ตัวเข็มกัดที่ติดก็ใช่
อื
แล้วก็ตัวของจี้เขาเรียกว่าจี้หรือ
ม ล็อกเก็ตอ่ะ
ที่ล็อกเก็ตที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนหยดน้ำอ่ะ
อืม ครับอืมคือไม่ซ้ำใครแน่นอน
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีด้านข้างให้คุณแบบกระแทกกระแทกกระแทกแล้วออกด้านข้างไม่มีเด็ดขาดทางเดียวที่จะเอาหนังเสือไฟออกไปได้ก็คือทุบให้แตก
อือฮึ อืมอืม อืม อืม
แต่เนี่ยทุกอย่างอยู่ปกติหมด
อืม
กรอบก็ปกติไม่มีการใดๆทั้งสิ้นเราก็แบบทำไงอะพ่อเขาหายไปไหนก็คือเริ่ม น้ำตาคลอมีความรู้สึกว่าเสียของรัก
อืม
ความรู้สึกเหมือนเสียของรัก ก็บอกพ่อไปแล้วพ่อก็เลยบอกไปว่า ไม่ต้องเสียใจ เราไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรกับแม่บ้างเพราะว่าการที่แม่อยู่ดีๆอ่ะ ตอน4 ทุ่มอ่ะยังปวดอยู่เลย แล้วพอลูกอ่ะ เอาหนังเสือไฟอ่ะไปกัดที่หน้าอกแกหน้าอกแม่เนาะ แล้วพอเที่ยงคืนครึ่งภายในแค่2 ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงครึ่งแม่เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยมันเป็นไปได้ยังไง มันต้องมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงหรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นพอบอกว่าให้คิดว่าเขา พาสิ่งที่มัน ไม่ดี ออกจากแม่ไปแล้วแล้วเขาก็พาไปแม่ถึงกลับมาเป็นแม่ของเราเหมือนเดิม
ทีนี้ก็เลยโยงมาในเรื่องราวความเชื่อเนาะว่าถ้าเกิดจะหาเหตุผลอะไรมารองรับตรงนี้กับที่มันหายไปก็คือคงจะด้วยความที่เขา
ใช่
มาเป็นเหมือนกับสู้กับอะไรบางอย่างให้
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าหนังเสือไฟเนี่ยจริงๆแล้วอิทธิฤทธิ์หลักๆคือการภูตผีปีศาจ
อืม อ๋อ
อิทธิฤทธิ์หลักๆเลยนะคะคือป้องกันภูตผีปีศาจ
เออเหมือนเคยได้ยินเนาะว่านายพรานสมัยก่อนหรือใครที่จะเข้าป่าเนี่ยเขาจะต้องพกหนังเสือไฟเข้าไป
ใช่ ใช่
มันป้องกันทั้งสัตว์ร้ายในป่าแล้วก
สัตว์ร้ายสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์พิษ
็ภูตผีอะไรต่างๆด้วย
สัตว์ที่มีพิษนะแล้วก็
อืมนึกออกแล้ว
ผี
ครับ
หรือแม้กระทั่งเขาว่าเสือสมิงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันครอบเลยครอบคลุมหมดเลยเสร็จแล้ว
อืม อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปที่ห้องแม่ปรากฏว่าญาติๆก็มากันเต็มแล้ว
ครับ
ญาติญาติที่มาเนี่ยก็จะมาจากหลายพื้นที่
อืม
ก็จะมีอยู่ อีกคนหนึ่งที่มาจากอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นอ่ะเขาก็คือ เราได้หนังเสือไฟเนี่ยมาจากทางเถินนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ทางพี่ป้าน้าอาทางนั้นก็บอกว่า เออเนี่ย ความที่ตกใจว่าแม่เป็นแบบนี้เขาก็เลยมีความเชื่อเขาก็เลย เอาดวงแม่ไปดู
ครับ
เหมือนไปดูผีดูตามพื้นที่อ่ะเนาะ
อืมดูตามร่างทรงดูอะไร
อ่าตามพื้นที่ที่เขาอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมี พี่หรือญาติทางแม่ ที่เป็นผู้ชายอะมาหาแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปอยู่ด้วยไหมหรือยังไง เขาก็เลยทำให้แม่เนี่ยปวดหัว
แล้วจริงๆคือทางแม่น่ะมีญาติทาง
เพิ่งเสีย
พี่น้องแกเสียด้วยเหมือนกันจริง
ใช่เพิ่งเสียได้ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์
แปลว่าเป็นลุงที่เสีย
ใช่ใช่
อ๋อครับ
ซึ่งทางนู้นเขาก็ไม่รู้นะว่าทางแม่เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าญาติเรามีหลายฝ่าย
อืม อืมมันก็บังเอิญเนาะ ครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยลงความเห็นกันว่าเนี่ย แล้วตกลงหนังเสือไฟของหนูเป็นอยู่ไหนทุกคนได้เห็นกันหมดแล้วทุกคนก็ต้องตกใจแล้วก็ประหลาดใจว่ามันทุบอย่างเดียวนะถึงจะเอาออกได้
อืม อืม
เออ
ซึ่งเจ้า ล็อกเก็ตหรือว่าสร้อยอันนี้เนี่ยยังเก็บไว้อยู่ไหม
ไม่ได้เก็บแล้วค่ะ
มันนานแล้วเนาะ
มันนานมากแล้วคือเก็บไว้ก็ทรมานใจ
อืม อ๋อโอเค
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเขาก็ ไปของเขาแล้ว
แต่ณตอนนั้นคือมีพยานเห็นสภาพของล็อกเก็ตอันนี้ว่ามันอยู่ดีไม่มีการแงะกันอะไรแน่นอนแต่หนังเสือไฟในนั้นหาย
เห็นสภาพ เยอะมากใช่ ทุกคนมีความเชื่อ ใช่ทุกคนมีความเชื่อว่า
อืม
เขาก็บอกเรานะคะว่า คิดว่าเมื่อคืนเนี้ย
อืม
หลังจากที่เราแขวน ให้แม่แล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์ที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน
อืม ครับ
เกิดขึ้น
แปลกดีแปลกดี
นะคะอันนี้ก็คือความแปลกชนิดที่ว่าเราเองก็งงนั่นคือครั้งที่1นะคะ
ครับ อืม ครับ
ครั้งที่2เนี่ยเราได้มาอีกก็คือมีเหมือนกับว่าเราก็ป่าวประกาศแหละถ้าใครมีนะขอเราหน่อยนะเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันหายากมากก็มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ย เขาเอามาแบ่งให้ เซนคูณเซนเนี่ยแหละค่ะเล็กๆเราก็แบบดีใจมากรู้เลยว่าเขาคือของขลังท่านคือของขลังแน่นอนเราก็เลยเอาไปใส่พระอบแก้ว
ครับ อืม
บูชาอย่างดี ก็คือมีฝาปิด สนิทเลยแล้วก็ไว้บนหิ้ง
กะว่ารอบนี้ต้องไม่หายแน่
กะรอบนี้ไม่หายแน่นอนฉันไม่พกไปไหนละ พอเราใส่ไว้ตรงหิ้งเราก็คือแบบว่าอ่ะสบายใจ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะมันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างกับเรามากขึ้นก็คืออย่างถ้าย้อนไปใน EP ต่างๆนะคะจะพบว่ามีสิ่งต่างๆตามมาที่บ้าน บางอย่างก็น่ากลัวบางอย่างก็ไม่น่ากลัว
ๆครับ อืม ครับแต่ส่วนใหญ่น่ากลัว
นะคะ ค่ะแล้วก็มันมีเหตุการณ์ด้านไสยศาสตร์ที่เขาเรียกว่าคุณไสยอะ
ครับ
เกิดขึ้นเพราะว่าครั้งหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเราไม่รู้เป็นใครเดินเข้ามาในบ้านแล้วเดินออกไปเขามาถามอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นนะแล้วเขาก็เดินออกไปแล้วเขาก็ เอา มือไปจิ้มที่ต้นไม้หน้าบ้านที่เป็นกระถางต้นไม้แล้วเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะแปลกใจเขาทำอะไรแล้วช่วงนั้นน่ะ
ครับ
เหมือนกับว่ากิจการเราก็ไม่ค่อยดีด้วยจากที่บูมๆนะไม่บูมเลยนะ คือตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเรามีคู่แข่งเรารู้ตัวเรามีคู่แข่งแล้วก็ พ่อก็เหมือนกับเอาดวงเราไปดูแล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนทักว่าเนี่ยมีคนทำคุณไสยใส่หน้าบ้าน ให้เปลี่ยนกระถางต้นไม้ซะพอกลับมานะคะกระถางต้นไม้หน้าบ้านไปอยู่หลังบ้านหมดเลย
อืม อาครับ
แล้วแต่ว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีหนังเสือไฟอยู่นี่ เราท่านต้องคุ้มครองเราสิแล้วเราก็เองก็ น่าจะไม่โดนอะไรพวกนี้นะคือคิดเราคิดในแง่ดีไว้ก่อนเราก็เลยปีนดูหนังเสือไฟแล้วก็เอาพระอบลงมาปรากฏหนังเสือไฟหายจ้ะ
หายแล้ว
หายอีกแล้วเราก็เลยสงสัยว่าเอ้า ตกลงท่านไปไหนละเนี่ย
ผ้าอบมีช่องมีรูมีอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มี ถ้าใครจะคือเอาจริงๆเนาะตรงส่วนนั้นนะเป็นพื้นที่ที่คนนอกเนี่ยไม่สามารถ จะ ปีนหรือว่าจะเอาลงมาได้เลย
ผมยังไม่รู้เลยว่าซ่อนไว้ไหนตอนนั้น
คือไม่มีใครรู้หรอกเราอะรู้แต่ว่าพอเราไปดูเราก็เลยตกใจไงตกใจเสร็จปุ๊บวิ่งไปให้แม่ให้พ่อให้ทุกคนดู
ครับ หายอีกแล้ว
หายอีกแล้วหายไปได้ยังไงฝาก็ปิดสนิทอยู่อย่างเงี้ยหายไปได้ยังไง
อื ม
ก็เลยมีความรู้สึกว่า ช่วงเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดตอนนั้นรวมๆกันแล้วเนี่ยท่านคงช่วยเราแหละแต่เราไม่รู้ว่าท่านช่วยตอนไหน
ครับ
เพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของท่านอย่างที่บอกการพูดผีปีศาจและคุณไสยด้วยนะคะ
อืม
เราก็เลยต้องบอกว่าเราเชื่อมากเชื่อจริงๆแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะถ้ามีโอกาสมีวาสนาอยากได้ครอบครองอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ในเรื่องที่สองเนี่ย คือสาเหตุที่เขาหายไปถ้าเกิดเอาตามความเชื่อก็คือว่าในระหว่างที่เหมือนโดนของและเราไม่รู้ตัวเนี่ยเขาก็อาจจะ
ค่ะ
สู้หรือว่าใช้พลังอะไรเนี่ยไปจนหมดแล้วก็หายไป
หายไป
เหมือนกับในเคสของแม่นั่นคือตามความเชื่อนั้น
ใช่ ตามความเชื่อแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าท่านน่ะอาจจะหายไปตอนไหนเพราะช่วงตลอดระยะเวลาบ้าน
อืม อืม นานไหมครับช่วงตั้งแต่ที่ได้มาจนถึงช่วงที่รู้ว่าหายเนี่ย
นานไหม เป็นปีอะ
เป็นปีเลย
เป็นปี2ปีอะ เพราะว่าช่วงนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์เนาะอย่างที่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าตาม
อืม
EP ก่อนๆหน้านี้จะเห็นว่ามีวิญญาณเข้ามาที่บ้าน
ครับ ตามมาที่บ้าน
ใช
บาง่ตัวก็มานั่งเฝ้าในห้องนอนเลย <chuckles> บางอันก็มาโผล่แวบๆๆๆอะไรประมาณนี้
ใช่ คือต้องย้อนกลับไปฟัง EP ของเราดูนะคะว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเราก็เลยไม่รู้ว่า
อ่า
ท่านหายไปตั้งแต่ตอนไหนแต่สรุปคือท่านดูแลรักษาและปกป้องคนที่ได้ครอบครองแล้วก็ได้บูชา
ครับ ครับแล้วก็ในตอนท้ายก็ขอแปะไว้นิดนึงนะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในมุมของความเชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับเราอาจจะมีการใส่ในลักษณะของความเชื่อเราเข้าไป
ค่ะ ใช
นะฮะว่าสิ่งนี้ตามตำนานหรือว่าตามที่แบบคนสมัยก่อนเขาเคยพูดถึงกันมาเนาะไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับฟังแล้วคิดเห็นยังไงนะก็ลองคอมเมนต์ดูได้เนาะแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ขอขายของก่อนก็แล้วกันนะครับขายของหน่อยนะพอดีว่าทางพิธีกรหญิงก็บอกแล้วใครที่เพิ่งมาฟังนะครับหรือว่าฟังข้ามๆ
่
EP ก่อนๆบ้างนะเรามี playlist ในหมวดของ podcast โดยเฉพาะด้วยนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องเล่าแบบนี้จากประสบการณ์จริงนะครับของมนุษย์ประจุบวกที่นั่งข้างผมนี่แหละตั้งแต่เรื่องของประสบการณ์ไปเจอกับ สิ่งเร้นลับนะครับนอกสถานที่บ้างนะตอนที่ไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรแล้วก็ประสบการณ์ในวัยเด็กที่เป็นเรื่องของ การถูกผีบังตาประสบการณ์ผีวิญญาณมันตามกลับมาที่บ้านแล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายเลยรับรองได้สนุกไม่แพ้ EP นี้แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ขอฝากในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับที่เรามีในเรื่องราวของสิ่งเร้นลับนะครับเรื่องลึกลับนะทาง พูดผีบ้าง สถานที่บ้าง หรือว่าอาจจะเป็นความรู้นะครับแบบรู้ไว้ใช่ว่าไม่ต้องใส่บ่าแบกไปก็มีหลากหลายรสชาติครับกับ Channel ของเรา K9Variety นะครับวันนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe และกดรับการแจ้งเตือนด้วย ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้นะครับ EP นี้ลากันไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ